ไม่ได้นะ เอื้อ
ที่ตอนหน้า skin นี้สวยดีว่ะ
โอ้ย
ถ้าได้
โคโน
ถ้าได้มาจะเล่นอยู่
ลาโคโนตา
นักพุ่งแหลนในตำนาน
อย่างนี้นะ เทพลายแก้วเหรอ
ครับครับ
ไปโป๊กฟรีอย่างนี้ไม่ได้นะอ๋อจะเอาตัวคิวไปติดใช่ไหม โอเคแอม
เสียงแฟดมีใครแฟดเหรอ
เออมาสิเทพลา
ล่าแฟดปะเนี่ย
อย่านะนั่นไง เอาไงหมาน้อย
เออโป๊กโป๊กโป๊ก
น่าจะกัดมันไหม
โป๊กแล้วก็ถอยไม่ต้องตามสุด
ไม่ไม่ไม่
I found my limit a thousand times, and still I press further.
เราไม่เข้าใจระบบสวิตช์พิเศษว่ะ
อะไรหนักหนาเนี่ย
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
เป็นป่าละ
โอ้โห โถ่
เกมนี้แนะนำว่าอย่าแทงมินเนี่ยนเหมือนเกมอื่นนะเพราะว่าเพราะมันหนึ่งกระดองกันได้โคตรเจ็บเลย เอาว่าว่าตันได้
มันเป็นการกระทำที่เจ็บใช่ไหม
เฮ้ยตายไปกินเลือด
อุ้ยโหอุ้ย
ตายโอเค
ไม่ตายสวย
เลนล่าง
ลิกไนท์มีลิกไนท์ไอ้ที่เป็นรูปมือไฟมันเผาเผาแบบต่อเนื่องเนี่ย
ไม่เอามาจาก
ไม่เยอะ
โอ้โหเฮียโคตรโกงเลยปลาทะเล
ก็ ก็
โจ
ก็
เอานะ
หมัดเมา
โจระหว่างดัตทัสเบดอ่าดัสเบดกับไอ
เดินมาดิ เดินมาดิ
ไอเนี่ย อีคลิปมันอ่านว่าอีคลิปใช่ป่าวะ อีคลิปเนี่ย มันอ่าน
เฮ้ยวานเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีป่าวะ
บอกแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องเล่นอย่างนี้ไม่งั้นจะโดนเนี่ยเห็นป่ะการเทพลาเนี่ยเห็นป่ะ
น่าจังเลยป้อม ป้อมตีแรงมาก
เป็นการเทพลาไหมมันจะติดอิเล็กโทรคิว
อ่า มันไม่ใช่แพทก่อนฉันลืมไป
อะไรอะ อะไรอะที่เดินมาให้มันโป๊กเหรอ
เศร้า
เดียวเอง
เจ็บนะนิดเดียวเอง
ถอยนะไม่ช่วยนะ
โดนนะ
โลโลโล
ดูดเลือดก่อน ไม่เอาดูดเลือด
กลับบ้านนะ
แชมป์เป็นไปได้ปักวอร์ดตรงนี้ให้หน่อย ปัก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 
เดี๋ยวปอกเดี๋ยวปอกช่วยอยู่ไกลๆ
กัดแม่งกัดแม่งกัดแม่ง
เออนั่นแหละเนี่ยว่านการมาช่วยเขาทำอย่างนี้ skill แล้ววิ่ง <laughs> skill แล้ววิ่ง
ดีหน่อยแม่ง skill ตันไอ้เหี้ยที่แบบมีเวลาพวกดีให้มันตัว
เออ
แพนทีออนมันมีไอ้นี่อ่ะ มันมีโล่อ่ะเข้าใจไหม
ออกออกอันนี้ไหมดีมอ่า
มันมีโล่อ่ะ
ไอเนี่ย Ruined King อะ Blade of Ruined King อะ ดาบม่วงๆอะ
มันมีพวกขวดมานาเลือดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ขวด ขวด mana เขาออกไปแล้วมีแต่ขวดเลือดขวดเลือดอยู่แถบซ้ายบนอะ มันมีขวดห้าสิบกดแล้วหมดไปกับขวด
อ๋อ
ขวดร้อยห้าสิบก็คือกลับมารีบ้านเรื่อยๆกับขวดห้าร้อยมันมันเพิ่มสองทั้งสองอัน
เอ้ยข้าได้กินเลือด
Twilight of the Lord comes each
แล้วก็มาเติมได้เรื่อยๆ
Infinity
morning when our world shines brighter than the stars.
Infinity เฮ้ย มาสิ ตอนนี้รีซินใครก็ได้ห้ามลุม ขอแค่นั้นก็พอ
เกมเกมนี้ถึงถึงจะโดนตีอยู่ก็กดกินเลือดได้นะไม่เหมือน DotA ที่แบบโดนตีแล้วหาย
น้องอะไรอ่ะโอ้โหไอ้น้อง
เหมือน DotA ก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนะแบบ <laughs> กดเลือดปุ๊บไปวิ่งเข้ามาตีไอ้
The mountain before me is not always high.
สัตว์ เอ้ยเอ้ย
เห็นไหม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  เห็นไหม
It is not always a mountain.
อะไรในป่าเทพลาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเทพลาใส่แม่งวิ่งหน้าตั้งเลยเรา
คีย์ คีย์ลัดมันขึ้นเลขหนึ่งอย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะมันกดไม่ได้เหรอ
หนึ่งสองสามสี่มันก็กดได้กด อย่างไอเนี่ยเอาขวดเลือดไว้เลขไหนอะ
กดได้
มันก็กดได้
มาเอามังกรได้ปะ
อย่างที่ดีมอ ย่างที่เอออย่างที่ดีมเคยถามอ่ะจะมี item แบบกดใช่ไหมนั่นแหละคือหนึ่ง
There are no enemies, no allies, only those about to
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนั่นแหละ
die.
จะเทพลาใส่กูอ่ะ จะเทพลาใส่กูอ่ะ
เชื่อเชื่อไหมมันมีแมตช์หนึ่งอะที่ที่กูเล่นซับแล้วกูออก
จ้า
item กดเจ็ดอัน <laughs> เชื่อป่ะล่ะ
เกมนี้กดไอ้กดแล้วมันจะเพิ่มเลยเหรอมันไม่ต้องกดแบบ
รัวเลย
เข้าใช้มาที่ตัว
มันมันกดมันกดให้กับแค่ตัวเอง
อ๋อ
มันเป็นใครลงมาวะสักหน่อยปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่เว้ย
ระวังด้วย เฮ้ยเอาดิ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  เผื่อมันเลือกเทพลามาสิเอาโอ้โห
อ่าอ่าได้ได้ตะกี้เห็นดีมดันลึกไงว่าจะลงไปสักหน่อยจะโดนกระทืบ
ไม่มาว่ะ
ดีมเห็น เลขสี่ไหมเลขสี่มันจะเป็นวอร์ด
When I look to the mountain's peak,
นะเราปักไว้พวกตามป่าตามฝั่งตรงข้ามจะแก๊ง
in my mind,
เนี่ย
I have already fallen.
จะได้ไหวตัวทัน
So I climb.
มัน stack ได้สองอันอะเป็นวอร์ดฟรี
เฮ้ยอัน <laughs> วอร์ดตรงนี้แม่งดีมากเลยว่ะ <laughs> ดูแล้ววอร์ดดิ
ทำไมอ่ะ
เอาไว้ถอยเหรอ
วอร์ดแม่งดีมากเลยนะวอร์ดตรงเนี้ย <laughs> เออไม่ต้องไปกลัวเออไม่ต้องไปกลัวใครแก๊งเอาไว้เกาะเกาะเอาไว้เกาะให้กลับ
เอาไว้ถอยเหรอ ไอ้เหี้ย มึงเอาซื้อ control มาปักเลยไหม
Is the only thing that ever embraced me.
อย่าท้านะมันทำจริงนะ
เผื่อ เผื่อมันเห็น เผื่อมันเห็น เผื่อมันเห็นว่าตีวอร์ดเราพังเลยนะ
ถอยถอยระยะป้อม ตรงนี้เจ็บมากป้อมตีเจ็บมากๆ
มันดูไม่ได้เหรอระยะ
อ่ามันเปิดได้นะแต่ผมปิดไว้มันเปิดยังไงวะ
เปิดกดเลย
เออว่ะมันเปิดยังไงวะ
มันเปิดยังไงวะ
Threatened grave,
ไม่รู้เลย
นั่นดิ
along with my name.
ไม่รู้เลย เราจำได้ว่าสมัยก่อนที่มันเล่นมันมันจะมี auto ขึ้นเลยแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
มันมีมัน มันจะมีแสดงพิสัยป้อมอยู่
เดี๋ยวต้องไปตั้งค่า
หวงของละปา
อาลีเฮ้ยแชมป์ลิฟต์ไหม
ดีมถ้าดีมมี ulti นะมันเป็น
มังกรไปยังวะเออมังกรไปแล้ว
Crystal Arrow มัน
ดีไปแล้ว
ต่อเลย
มันยิงได้สุด map อะก็คือถ้าอยากหมั่นไส้ตัวไหนก็อยากจะฆ่ามันแล้วก็ยิง ulti อัดหน้าแล้วก็ยิงเลยเดี๋ยว
เฮ้ย
กว่าแล้วเฮ้ยเป็นเป็นปีเดียวเลยเหรอ
ตามเอง แต่ในป้อมไม่เอานะ
เดียวเลยดิ
เอาจริงดิ
แต่ในป้อมไม่เอานะ
เฮ้ย <laughs> เราไม่รู้
มันจูเก่ง
เรานึก
มันมัน
เปล่า
ว่ามันกลับไปซื้อของอะไรไม่ติด
มันมีมี
อ๋อสามตัว
มีมีป่าด้วยมีป่าด้วยโดดระวัง
บนสามอะ
ไม่มีการ์ดเทพลาอยู่ เออเออเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราตาม ไอ้นี่ก็เงียบไม่พูดอะไรเลย
ใครปะ ขึมอยู่เปล่า
โจ
ขึม
เดี๋ยวอาจจะลืมเปิด <laughs> อาจจะลืมเปิดใหม่
ขึมอยู่ขึมขึม
ใช่แหละน่าจะใช่แหละ
นึกว่า <laughs> นึกว่าขึมไอ้เหี้ย
ตรงนี้ระวังตรงนี้ระวังนะไอ้บาดเปิดดิ
ผมตะโกนเฮลเฮลเดี๋ยวผมเจอเวน
วิธีเช็ค
มี teleport มี teleport อัดเลยอัดเลยอัดเลยอัดตัวนี้เลยวิ่งใส่ตัวนี้มัน
ดาร์คฮาเวท
เอาเนี่ย
วิ่งใส่
เออเออ
โอ้กูเห็นนะไข่
โอ้ยเตะอัดกำแพงว่ะโดนเกาะว่ะในวันนี้สับว่ะ
สมุไรไซเบอร์สควอต
เอ้า
ไอ้เหี้ยสงสาร
โอ้โห
มาพี่
ทำไม
มาทำไมอ่ะ
มาแล้ว
โอ้แจ้งข้างบนทำไมอ่ะ
ทำไมข้างข้างบนทำไมข้างบนเขาดูสนุกกันอย่างเลยแล้วดูดิ
ทำไมเรา
ไปไหนหนู
ทำไมเราต้องถึงต้องทำไมเราถึงต้องเสียแฟตให้คนอย่างนี้วะ อ่ะ
ไอ้หนู
โอ้โห
ไอ้หนู อืด
ลูกอม
ดักป่าดักป่า
ดาบสั้นเกิน
Beards grow restless
เอาไหมเดี๋ยวอันเตะให้เลย
before fields of wheat.
ไกลไปอะ เอาเอาเดี๋ยวเลยโอ้ยโอ้โห ไอ
โอ้โห
เลยเดี๋ยววะ
โอ้โหอุตส่าห์สวยๆแชมป์ก็ปล่อยให้เรา
มาดูดิว่าเนี่ย เออแป๊บ
แม่
เออ
เดียวเนี่ย
วิ่งแม่วิ่งเข้ามา แม่วิ่งเข้ามาถือดาบอันวิ่งเออนี่นี่เราแฟดเตะนะวิ่งเข้ามาอัดแฟดเตะแฟนไอ้แชมป์ก็โดดกัดให้อย่างสวยเลยไอ้แชมป์ปล่อยให้นะ
ไม่เอาจิตนา ไม่เอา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 อีดอกนี่
ไอ้นี่แม่งวิ่งเข้ามา <laughs> ถือดาบมาอย่างตั้งใจ
ไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน
สมุไรไซเบอร์สควอตอ่ะไม่ไม่เคยเล่นอ่ะ
สไปร์หนีอย่างหล่อเท่ หน้าได้มาเหรอ
อ้อย
โอ้เครียดเลย
อ้อย อ้อย
เอาเลยข้างบน
อ้อย
ข้างบนมันโดนโกด
อ้อย
บอกเลยว่านานๆที
มันเป็นเวนอ่ะทำไงอ่ะตัวอย่างมันนะ
บอกเลย ก็ระงับด้วยการไม่จองเวร
แต่ดีหน่อย
Vengeance is cold.
มันมี control ward ด้วยนะ
I do not
ปักแล้วไม่หายอันเนี้ย
mountain.
เจ็ดสิบห้าบาท
มันหายไหมเหรอวะมีเวลาแค่มีเวลาอยู่
ไม่หาย
หาย
ว่า
มันไม่หาย มันหายอยู่ถ้าโดนคนตีอ่ะ
อ๋อ
control นะ control เนี่ย control เนี่ย
วันศูนย์วันศูนย์วันศูนย์ศูนย์
หาของเจอไหมเนี่ย
The man tastes the venom of gods.
Ruined King อ่ะแนะนำให้ขึ้น Ruined King
นั่ง มองอยู่
เฮ้ย
ดาบมั่วๆ
อะไร
Ruined King
พี่มีที่ปักวอร์ดเทพแล้วไอ้น้อง <laughs> พี่มีที่ตักพี่ปักวอร์ดไอ้เทพเทพเทพแล้วโอ้โห
ให้สัญญาณ
กลัวอะไรอะ
มันจะมี item แบบหาเยอะๆอยู่นะ
กลัวอะไรอะ
รอเผลอก่อนนะเดี๋ยวระวังไว้เถอะเวน
เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม
หรือไม่ก็ออกตามแนะนำมันไปก่อนก็ได้
Again!
ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยออกตามแนะนำเราไม่รู้ทำไมนะ
อืม อืม
แล้ววานเอาเปล่า
อ้าวพูดงี้มาสิเพื่อน
ไอ้เหี้ย
มาสิเพื่อน
เอ้ยเตะไปไหนวะน่ะ
มาที
โอ้โหไม่
โอ้ ไอ้เหี้ย
ลืมกดลืมกดขอโทษ
อ้อเตะไปไหนวะน่ะ
กูว่ากูว่ากูว่าแล้ว เสียพลาดแล้วนี่เสียใจเลยวะ
เออ
ที่ได้คิวไม่ได้คิวนะ
อ้อย
นะ
ไม่เป็นไรเราก็พลาดเหมือนกัน
อ้อย
เรามันพลาดกันได้เว้ย เฮ้ยแต่ไอตรงนี้ห้ามพลาดนะเราเดินมาให้มันเห็นเลยนะเว้ยว่าเรามาเอามังกรเนี่ย ถ้า
เออ
เอาหือไม่ตาย
รีบเอาเราข้ามมัน
ออกคนออกตรวจบอร์ดมาอีกโจ
นี่ไง
หมดสับกระบาล
เพราะผมพลาดตรงที่มันมีรองเท้าแหละแต่เดินตามไม่ทัน
มีสมัยปะ เออ ไปช่วยเล่นล่างเลย
ออกอันนี้มาด้วยตรวจบอร์ดอะสับมันแล้วก็แบบพอมัน
วิ่งไปไหนวะ
มันมีในป่า
หายตัวตีลังกาใส่
มันยังไม่ได้กดอ่าตาย
นะมันจุกอะ
อืม มันไม่เชิงจุ๊หรอกผมไล่ไม่ทันเพราะผมไม่ได้ไม่ยอมเอารองเท้า
อ้าว
โตแบบว่า
เห็นหมดแล้วเหรอ
นั่นแล้วไง แบบไม่ไหว
อะไรผมไป แจมดีกว่า
มีตันนะ
ตรงนั้น ไปเที่ยว
เป็นมา เป็นมาเป็นมา
อ้าววัดตับฟักถอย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 
เฮ้ยเชื่อเชื่อ
มีอาไหมยิง ยิงสกัดมันแล้วก็วิ่งหนี
โอ้โห
ไม่ทันโดนโดนอะไรไม่รู้เต็ม
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติอัน
ไปหมด
โดนชามด้วย
ติ ทวิตทวิตอันติฮัลโหล
บิโลวิ่งลง
โดนชา
โอ้ยเหี้ย
มาแล้ววิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้ว
มันจ่ายตีหมดแล้วมันตายตีหมดแล้วเอาเอาเอายังไงยังไงครับทุกคนเพื่อน
โอ้
อ่า
มัน
ยังไงยังไง
มันสามตัวอะ
ก็เราก็สามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสามมุมเนี่ย
เฮ้ย เราก็สามเนี่ยแชมป์โดดนะโดดไป
ไม่มีอา
เออ ไม่มีไม่มีก็เข้าได้
โอเค
เกี่ยวอะไรกับอาไม่อา
มามา
วิ่งอ้อมไปดี
โอเค
นี่
ปลา
ไม่มีก็เข้าได้
อ้าวแล้วทำไมเรา
ไม่มีก็เข้าได้ ตรงกลาง
ทำอย่าง
การ
โดน
นั้นไม่ได้นะเพื่อน
บนนะ
ได้เปล่าได้เปล่า
แล้วเป็นรอสิบหกวิสิบหกวิเนี่ย
เดิน เดิน ใจเย็นใจเย็นเดิน
อ่ะกูอามาแล้วอ่ะ อ่ะมีอาไหม
เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ยผมแทงป้อม
มี
ตรงกลางโดน ตรงกลางโดนลุมอ่ะช่วยหน่อยดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตร โคตรเหี้ยเลย
อ้าวคนจะเข้าก็เอาอย่างเงี้ย
อะไรครับ พี่บอส
เออเออกูแม่งหัวหัวร้อนแล้วเนี่ยโดนแบบเนี้ย
ข้างล่างข้างล่างเสียป้อมยัง ข้างล่างได้ป้อมยังอ่ะต้องเอาให้ได้นะเว้ย
ยัง เราค่อยๆไปว่า
แล้วค่อยเหล่าไว้
ดีมเปลี่ยนที่ฟาร์มแล้วไปฟาร์มบนแทน
ไม่มันจะ กีบันดาลนะ
เนาะ ใช่เลยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ย
ใครวะ
ยกนิ้วเลย
ไงไงคลิปดันบน
อืม
โอ้ยเหี้ย
เออที่เดินบน
อุ้ยตาย
เราเราไม่ไปนะเพราะเราไม่อยากแบบทีแบบ รู้สึกว่ามันเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ เป็นไง
ยังไงยังไงเตะทัด
เอาดิ
ยังไงต่อ
เฮ้ยส่วนตัว
ยังไงต่อหวังเพื่อนไหม
ส่วนตัว
หวังเพื่อนหวังเพื่อนเพื่อน
ส่วนตัวส่วนตัวสุด
อาไหมอาไหมอาไหม
ใครอาใครอะไรใครมีไหม
มีไหม มีไหม ปากวอดปากวอดตรงนี้ด้วยเอาไงอ้าวเยอะมากลับละ กลับละ
โอ้ยมันคอมเดนกู
ไม่สามารถทำอะไรได้ต่อ
จะไอ้นี่ก็ไม่ได้นะ
ไม่สามารถทำอะไรได้ต่อ
เออ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ถ้าเราอิเล็กโทรคิวมานะมึง
อ๋อโดนแล้ว
มันแล้ว ยิงโซ่มัน <laughs> โดนสมัยปรับทูดา
อ๋อ
เมจ หนียาก
โอ้ยเหี้ย
เวนอ่ะเกลียดเวน ทำไมต้องมาเล่นกันเลยแล้วมาเจอตัว
เหี้ยตัวกันไก่
เราต้องเน้น all in
ยูเซอร์แฮร์
ดูเนี่ย solo queue โชว์เนี่ยว่าผมไม่ได้ธรรมดา
ฝากด้วย
แล้วคิวเกนโชว์เลยดิ ไม่ไม่ได้เกนดิเวนอะอีเวน
เพราะมันจะเจอก่อนดิ
เลย คาง แชมป์แชมป์เราลิฟต์นะ
ไอ้เหี้ยมาเราไหม
จะจะจะ หรือ ไอ้นี่เกี่ยวฟอร์ดได้ป่าวะ
ได้นะกรีซิน
ได้นะ ก็แบบไม่ต้องปักวอร์ดเนี่ยก็
ออกไอ้นั่นดีกว่าไอ้นั่นคุ้มกว่าไอ้คอลเลอร์
ก็แดดไปทำเลย ออกอะ
มีวินวอล์กว่าหายตัว
วินบล็อกอะวินบล็อกไม่มี
เออมันมี item อันหนึ่งอยู่นะ
มีเหรอ มีดัต
เอาไปเลยไปเลย
ดัตเบดไง
เบียดเนี่ยต้องฆ่าฆ่าแล้วหายตัว
ค่ากี่วิเนี่ยภายสามสี่ห้าวิภายในห้าวิมั้งค่าให้ได้จะได้
ตรงกลางอะไปเปล่า ตรงกลางอะ มาถอยกันละ
มาจับเวนไหมแชมป์
เอาเย็น
โดดใส่เวน
เอาเย็นดีกัน
วอร์ดว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นฟาร์มทำเป็นฟาร์มรอรอรอยอ โอเคไปเลยไปหาเพื่อนเลยไปหาเพื่อนเวนน่าจะไปเวนน่าจะไป
ไปบ้าน
ข้างหลัง
เอามาดิ เอาเตะไปไหนวะล่ะ โอ้โหทูดัมเมจ
เตะเอาเซตตัวเองไง เตะเซตให้ตัวเองไงเราจะได้ จะได้เพิ่มค่า damage ตอนที่พุ่งเข้าไป มันติดระยะป้อมเลย
เออ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ถ้าลิฟต์ลิฟต์ชนแล้วกระโดดกัดเลยก็ได้แล้วล่ะ
ว่ามึง ยังไม่จะจบจบตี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 
ชนชนบ้านแตกวะ เออ
อ้าว
ทำเบาจังวะ
ต้องถึง
อะไรวะทำไมถึงเรา
มันยังไม่
อะไรออกไปอีกแล้วนะ
บอทบอทบอท
Not surrender.
ยังไง แค่ขอเลสได้ไหม ขอเลสขอเลสขอเลสหน่อย
นี่อันนี้เล่นกับบอทหรือว่าคนอ่ะ
คนคน
คน
คน
คนคน
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กู มึงดูกูมึงกันดีกว่า
เฮ้ยสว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 ย
เออนั่นแหละสวยกินซับแอนโลใส่เราไปช่วยแล้ว
เออ
อุ้ยโอ้โห
เวนเวน
เอา
สวย
อันโตเวนโอ้สิบตัว
แบงเลย
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่ไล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 ่
กูสายตีจุดตายพวกมึงเป็นขี้อะไรกัน
เอ้าใครแทงได้โอ้โห
ไม่ไม่ตัวบางตัวบาง
อยากแจ็ค
กูแรงแค่จังหวะโดดสะพายเท่านั้นแหละ
ลงมาก่อนนะ
แทงให้หน่อยไม่ได้อยู่
คือเดดาก่อน
ไม่ใครป่าเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเค
วันนี้วันนี้วันนี้วิ่งกันมาวิ่งกันมา
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
วิ่งกันมา
ใบ
ทีมซะเลย
มังกร นี่ ไม่ไม่ต้องตีอ่ะไม่ต้องตีปล่อยมันแล้ว
เดี๋ยวมันมีคนทีพีอะ
มันมองไม่เห็น
คนนี้ดีกว่า
ไม่มี แอน
You not อ้าวแล้วเราได้บูมาตอน
ดีนะ ดีนะถึงมันจะเอารูนมาผิดแต่มันก็อันนี้ได้เล่นสายตีจุดตายเอาปะล่ะโดดขึ้นไปได้นะ วิ่งไป กูอยากจะกระโดดขึ้นไปจังเลยไปวันวัน
เราเราอะ
ไปแล้ว
อย่าบอกเขานะอย่าบอกคนอื่น
ไปแล้วเกาะเกาะดิเกาะเกาะเกาะ
ฉันอยู่ที่นี่ฉันอยู่ตรงนี้
เราอยู่ก่อนนี่
ไปแล้ว
เกาะเอาเอาบอกวัด
อยู่ก่อน เออ
หนีกันเจอ
เล่นเล่นเราทิ้งเพื่อนดีกว่าไอ้ไอ้พวกนี้
ไอ้ ไอ้เหี้ยโคตรเฟลเลย คือคือจังหวะอยู่ใกล้ๆไปผมกดได้พอพอว่าขึ้นไปปุ๊บแม่งถอยไว้หลังกูขึ้นไม่ได้เลย
โอ้
ผมแบตติด
และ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 อีกคนนึงแม่งแบบตึก
โอ้โห อะไร
ตึกอยู่ตรงแบบอยู่ตรงหน้ากูไอ้เหี้ยกูแบบ
อะไร
ไอ้
โอ้โห แม่
เลิกเลย
สาม
เรื่องแบบ
สามตัวแม่งไปเฟลอยู่ตรงนู้นโอ้ยเครียดเลย
คือคือระยะยืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะกระโดดถึงตรงนี้เว้ยเนี่ยประมาณตรงนี้
ผมยืนอ่ะถูกต้องแล้วแต่ผมเอาลืมเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงเนี้ยผมเอาเมาส์วางไว้มันก็เลยแฟดปึ้งอยู่กับพี่ แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ตามไม่ตามผมตายแน่นอน
เออ
ถ้าไม่ถ้า
ก็จริงอ่ะ แต่ไม่มีตลอด
เฮ้ยเปิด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 เลยเปิดเปิดเลยเปิด
ไม่เปิดไม่เปิด
อ๋อกูเปิดได้แล้ว
เอ้า
ได้เปิด
เปิดแล้วเหรอ
อ๋อ
จ้ะจ้ะจ้ะ
กิตตันแอโร่มาหน่อยก็ได้ยิงสุดแบบอะอติอะเออเสือมาแล้วล่ะเอาวัดเอาวัดดีมเอาวัดยิง
ยิง ยิง
ดิมอาร์แต่มันอาร์แต่มันกดอาร์แต่มันเออ
เอาดิเอาดิ
เออ
เอออีนี่
เอาด
อีอีตัวอีตัวนี้ต้องอาร์แต่มันด้วยไม่งั้นมันตีลังกาหลบแล้วก็จับยากมาก
ิ
หายตัว
มีใครเห็นเราแฟด
หายตัวด้วย
มีใครเห็นเราแฟดหลบไอ้นี่ไหมไอ้ไอ้คลื่นไอ้คลื่นเวฟอะ
อ่านดูนี่ดิ
หนอนที่ กูมึงดูดิ
แผล
ได้ตื่น
มึงดูดิเดี๋ยวดูข้างๆเลย
หรือได้ตื่น
ได้อยู่
อะไรวะโอ้ยตัวนี้
เอา
วัน
โอ้ยโอ้ย
ว่าเอาว่า
เข้าไปดิวันเอาไปดิวันดิเออ
เข็มเข็ม
เราแทงให้เราแทงให้เรา
ยิงในวงนั่นแหละ
เฮ้ยมันเอาว่านมา
แทงให้
เออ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 
โอ้โห ไม่โดน ได้อยู่ได้อยู่ยืนยิง
เออ
เอาดิ
เฮ้ยถ้าไปได้นี่กูอาเข้าไปหาแล้ว
เอ
สี เอ้ามันไม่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 ไอ้นี่เหรอแดดไปข้างหน้าทีหนึ่งเลย
ถอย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 
ไปละกลับแล้วล่ะ
อ๋อใครแปดปะ
เฮ้ยมึง
ถอยถอยถอยดิบดิบดิบถอยถอยไอ้เหี้ยนั่นมันหนีได้แต่เราหนียาก
ไม่ได้นะ
เรียบร้อย
เราไม่มี skill หนีเอ้ามันมันมา
เฮ้ยวิ่งเลยสตัน
เออเออ
แล้ว
โอ้ย
ไปไป
โอเค
โอ้ย
เอ้าไอ้นั่นใครวะน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่มีแพ้ทองไม่มีแพ้ทอง
ถอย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 
ถอยบ้านถอยถอยถอย
ด้วยไปด้วยเวท
มันลืมมันลืมดรอมันลืมดรอการ์ดอ่ะ
เวท
ลืมจั่วแล้ว
ลืมจั่วไพ่ตอนวาร์ป
อ๋อมันเรื่องดอกกาเออมันเรื่องเกี่ยวให้ เอาจริงดิโจ
บับบับบูมันจะเกิดตอนไหนวะ
นายจะดักใช่ไหมมา
เออกดแท็บดูอ่ะ
เออกด กดแท็บดูแล้วได้เลย
มันอยู่ข้างบนเอามาละเอามาละ
โอ้โห
ไปแล้ว
เอาเด
เอาฟ้าสไตร์
ไปไป
เออขอด้วย
ครับ
เอ้า
ไปไหน
บอกมาให้เลิกยิงผมดิ
เตะอ่ะ
วิ่งช้าเหลือเกิน
ตายตั้งแต่มึงอะ โอ้โห
เอากัดตายเลย
เอามันอ้าว
กัดกัดหัวแตกเลย
กัดตายห่าเลย
เอ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
เอาวะ
เฮ้ย
เอาโอ้โหตัวทองอ่ายื
จังหวะนี้ เดมาซี่
กูได้
ตะกี้เรายิงใครกดรัวๆวะ
เออ ไอ้โจ้บีคนเดียวเสียงแป้นเข้าไปแตกแตกกันละ
เฮ้ยแล้วทำไมมัน ปลอม
ความตีมึงเฉยเลยงงก่อนไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อ้าวตายเหรอ
ดีมเราเดินไปไกลดีกว่า
โจตายเหรออ๋อไม่ใช่
อ่า
ไปให้คนหล่อเท่ไปยืนแล้วก็ได้
เอาบอลบอลไป ไหม
อะไรอะหล่อเท่เหรอเราอะหล่อ
ไหม
มันยัง
เท่หล่อเท่เหรอเราอะ
ทีมมันยังไม่พร้อม
เออ
โอเค
อ๋อนายไม่หล่อเท่แล้วดิ ไม่เห็นหล่อเลยใช่ไหม
อ่านดูดิดาบเป็นเรื่อยเลย
วะ
แต่มันเลย
สู้ไม่ได้หาเรื่องคุย
เออว่ะเรา
ออกอะไรต่อดีวะออกอะไรมันจะสบายกับชีวิต
หล่อเท่ โจเราว่านะตอนนี้เราหนากว่าโจอีกอะ
ของอะไร
จริงกูเชื่อ
รู้สึกว่าเราหนากว่าโจอีกนะเว้ย
ทำไมไม่ขึ้น
ไม่ได้ต้องเกาะเขียว
ไม่ลองขึ้นเพนตี้แบบอันแรกเลยก็ได้
ผมออกบับเบิลเวสอะมา เจอกับเวนต้นเกมไงแล้วพอมันมาเอาลิฟต์มาปล่อยรอบเดียวผมอยู่ไม่ได้เลย อะไรอ่ะอันนั้นชอบของแบบเนี้ยดูนี่ เอ ดี ทั้งนั้นเลย
นั่นดิ
ตัวบางๆกรอบ
โดด โดด กูโดดใส่หมดอะ ไงทำตัวเป็น assassin นะ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไง
เอาปะล่ะ
ๆไปเลยบ้านเอาเลยเขาเลย
ยังไงยังไงเอาดิเอาดิเออ
เอ้าโดนโอ้โห
เอา เอาอีเวนก่อนนี่แหละ
ปั่น
โดน
ขอเถอะตัวนั้นแหละไป
เออเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาฉันออกไป
อ้าวไม่อ้าจัวเฮ้ยมี
ใครใคร เอา
เอาอะไรนะ
คนบิน
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
อยากเกินไปหน่อย
ดักหน้า ถ้ามันถ้ามันใกล้ขนาดนี้แล้วแบบเดินมาตบเลยก็ได้นะ
ไอ้ฉันสับเกียร์ผิดตะกี้
ไม่ไงแฟดแฟดแฟดคิดคิดคิดเออไอระยะแฟดมาแล้วไง
โดด
ถ้ามันแฟดได้โดนกูนะเมื่อกี้นะกูไม่ได้โชว์นะ
มันมันชูไพ่อยู่
นี่
กำลังเอามือมานับไพ่อยู่เหลือกี่ใบ
ไม่แน่ไม่ได้อาจจะหลอกพวกมึงไงเผื่อไว้พวกมึงอ่ะเออ
อ๋อ เทคนิคใช่ไหมมันคือเทคนิค
เด็กที่เออขาแฟดไปเลย
เทคนิค เราดูดเลือดแรงขนาดนี้เหรอกด W ทีเดียวตัวเลือดเกือบลด
ปักวอร์ดก่อนเดินเข้าไปหน่อยก็ดีนะเผื่อมีคนอยู่
พอเลอร์ด้วยอ่ะบ้านถ้าบ้านกดสองมันก็จะได้เลือดเพิ่มอีกนะ
คน คนที่ไม่ใช่เพื่อนเรา
ไม่ใช่ดิ
อะไรวะ
ไอไอตุ่มอะลูกตุ่มดำของมัน
พาวเวอร์อันเนี้ยอันเนี้ย
อ๋อไอ้ดิงเกอร์เหรอ
ไม่ใช่พอ
ออกออกอันนี้ปะ
ดิงเกอร์
ดิงเกอร์
ดิงเกอร์ดิงเกอร์
ออกนี้ปะ
มันดูดเลือดไม่ใช่เหรอเนี่ย
คิว เอส
ผมว่านะ ผมไม่เป็นละกาเลต
เฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะอ้าว
ไม่เป็นไร
มันก็เห็นเราอะหนีว่ะ
เป็นเอสโอ
หนีว่ะ
จะทำอะไร
หนี
ดูนี่ว่า
รอด ไม่ตะกี้เราเห็นมันมาคนเดียวนะ
นี่
สับหายตัว
เป็นเป็นเลนบนคนเดียวเลย
มือแดงแล้ว
เขามันเปิดแมป
ทวิตเปิดแมปเช็ค
ไปเถอะกลับกันเถอะหนีกันเถอะ
เอาแล้วเอาแล้วมันเอามันเอาใบทองแล้วมันเอาใบทองแล้ว
ยังไงยังไงคิด
กำลังจะกลับจะจะออกจะกลับบ้าน
คิด โอเค
อ้าวไปทอง
นี่คิดหนัก
กลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย มีมีเงินไหมอะจะจะไปซื้อของก่อนไหม
มีมีเออไปซื้อ
กลับไปซื้อของก่อนไหม
ในเมื่อมัน aggressive ขนาดนี้ผมก็ต้อง aggressive
เราตามโจไปดีกว่า
กลับ
เราตามโจไปดีกว่า
จะเอ๊ะ
เอามันพี่
จะเอ๊ะ
เอามันพี่
จะเอ๊ะ
แอนิเมะสปอต
แชมป์แชมป์อยู่อยู่
รออะไรเราไปกันเลย
เอา เอา
โอ้ยเรามาตก
เอาก็ได้
ตู้หายตัว
อันนี้ ไม่ได้ส่วนตัวเวทแต่มึงมันน่ารำคาญ เออ
หายตัว
โอ๊ยขับดาร์คเอาเวทด้วย ไพ่เดือด
เอา ต่อยโง่ๆเลยวะ
เออเออยังไงอะ
เราต่อยโง่ๆเลยอ่ะ
ยังไงอะยังไงอะ ความเร็วกูยิบเพิ่มแล้ว
ตายแล้ว
ช่วยเปล่า
ยังไง
เอาแม่งแทงแม่ง
เฮ้ย
อ้าว
ช่วยเปล่า
แม่นนี่หว่า
เข้าสุดเลย
ยกนิ้วเลย
กำลังแบบกำลังแบบเล่นกับมันเหรอยังไงวะ ลูกเหี้ยอะไรวะล่ะ
กำลังง้างเลย
กำลังคิดว่าเอากับไงไงกับมึงดีว่า
กำลังง้างเลยแต่ยังก่อน เฮ้ยเราเพิ่งเห็นว่าเรายังไม่ตายเลยว่ะ
ทำไมเราเหมือน
สะเลอ
เหมือนเราส่วนตัวกับอีนี่จังวะ
สะเลอสะเลอ
ปวดตัวจังเลย
สะเลอ
What the fuck
แหลมแหลม
โอ้ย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 
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเอ็ดดี้
เฮ้ยเฮ้ยทำทำทำอะไร ทำอะไรเอ เอดีกู
อย่ายุ่งกับเด็กพี่นะ
หายตัว หายตัว
เอาตาย
ยิงมันยิงมัน
ปั่นแบบนินจา
ยิงยิงมันไม่ใช่ยิงป้อม
โกงกันวะ
เออเออเออถอยถอยถอยป้อมตี
ตายแล้วโอ้โห
เออเราไม่ ไม่ได้คิวสักตา
เจ็บปะล่ะโดนทีเดียวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ เราขอไอ้ไอ้เกม
จบไม่ได้หรอกคลิปไม่ได้คลิปไม่ได้
เกมวงไพ่
ถอยดิ
จบไม่ได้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 
อย่าตีคีบไม่เอาทุกคนอย่าตีคีบเราจะประมาทกันแล้ว
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวก็จะไปแล้ว
มันจะมากี่
เดี๋ยวมันเกิด
เราจะประมาท
นาทีอีเวนต์ไม่กล้าออกบ้านแล้วเดี๋ยวมึงดูดิเราล่อมาขนาดนั้น
เราจะประมาท
อาป่ะอาเสร็จเลยอาเสร็จเลย
วัดเอาดิวัดวัด
ไม่มี
เอ้ย
เอออุ้ยเสิร์ฟ
เฮ้ยเอาเรากลับไปด้วย
อ๋อ
เด็กวงไพ่
เอาแล้วผมเริ่มเฟี้ยวแล้วนะ
ไอ้แชมป์จะตายแล้วเอาเอาโลให้เอาโลให้ ไม่ต้องออกสัญญาแล้ววะ
ไม่เท่าไหร่หรอกเวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวมึงทำอะไรอ่ะ
อ้าว
โอ้โหแชมป์ขอโทษว่ะ
มาตอนไหนวะ
อ่าอันติอันติมันวาร์ปได้
เอออันติเขาอ่ะมันจะ
มันวาร์ปมันวาร์ป
ขึ้นบนหัว
เฮ้ยเฮ้ย จอด
อาทีนึง โอเค
อ้าวแล้วเราได้
ไม่แรงเว้ยน่าจะเล่นสายนี้ตั้งนาน
ดันเบดอะ
ดูดูอ่านดูคิวดูคิวอ่ะ
เฮ้ยผ่าไป
ก้าวหน้า
ทำได้ดีเลยว่ะยกนิ้วเลย
ถอยไหมถอยไหมหรือไง
อยากไปออกสต็อปบอทก่อนอ่ะ
ก็ออกไปดิก็กลับบ้านไปออกดิ
ถอยเหรอ
เออ
พวกนายจะถอยเหรอพวกนายคิดกันได้ยังไงพวกนายจะถอยฮะ นายคิดกันได้ยังไง เนี่ย
มาดิโชว์ดิเนี่ยเตะก้านคอยเวนอะ
อ้าว กูคนเดียว คนเดียวด้วย เด้ มา คนเดียวเลยเดี๋ยวยืนค้ำให้
เฮ้ยเอาว่ะปั๊บปั๊บเตะก้านคอ อะไรวะล่ะ
นิ่ง
เฮ้ย อ้าว thank you
เวนมึงโดนกู
ไม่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  อย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา
ปกติ
เอาเอา
เอาโอ้เรา Sonic Wave แล้วอ่ะขอโทษ โอ้โหตะกี้ทำอะไรอ่ะโจ
ดักตีหัว
ตะกี้ทำอะไร
เอ้ย ป้อมมินเนี่ยนทำหน้าที่
โอ้ลอง โอ้
เอามินเนี่ยนจบ มินเนี่ยนตีจนจบ
เออ
รู้ว่ามัน
อะไรอ่ะ
ฆ่าไม่ตายไงฟันเอาดาบเดียวให้ตาย
เออเอาดีครับ
เหมือนเหมือนเราส่วนตัวแบบว่าโจ
โอ้โหตั้งแต่เล่นหมดแล้ว
ก็เห็นมันเซียนอยู่คนเดียวก็เลยจัดมันซะเลย
มันไม่ได้เซียนมันแค่
เอาครับ
มันมันมันรักษาระยะดีแค่นั้นแหละ
แต่ยังไม่ตายสักตัวครับ
อีกอย่างมันก็ไม่มีมันไม่ใช่ตัวที่เข้าแบบเข้าแบบแบบไอ้นั่นอ่ะจับตายอะ
กูไงจับตาย
แค่จับยังแค่จับยังจับไม่อยู่
กูไงจับมันตายเลย
แต่อยากรู้จริงๆถ้าเลือดเราเหลือแล้วโจโดดไปมันเลือดมันจะเหลือเท่าไหร่วะ
เละเลยบอก